สบายดี มื้อนี้ก็จะมารีวิวปึ้มอีกหนึ่งหัวนะ ถือว่าเป็นปึ้มที่คักหลายนั่นเองเนาะ จะให้บทเรียนชีวิตถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตจริง จากเจ้าของปึ้มหัวนี้ที่เพิ่นถ่ายทอดออกมาว่าเพิ่นเป็นผู้หนึ่งที่ว่าต่อสู้ดิ้นรนกับความฝันและก็การเรียนรู้ทุกๆสิ่งทุกอย่าง และก็นำมาประยุกต์ใช้ในการสานต่อชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จของเรา กับปึ้มหัวนี้เลยเนาะ เพราะเป็นผู้หญิงไม่แคร์ใคร ฉันจึงได้เป็นนายคน แปลเป็นภาษาลาวกับเพราะเป็นผู้หญิงบ่สนใจไผ ข้อยจึงได้เป็นนายคน ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของโซเฟีย อโมรูโซนั่นเอง แปลโดยวีเลิร์น ในหน้าปกนี่เพิ่นจะเขียนไว้ว่า อย่าปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่นมากำหนดชะตาชีวิตของเจ้า โอ้ย ฟังแต่คำเว้าตัวนี้ให้สิบบ่หักเลยเนาะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถสร้างได้ และการสร้างของเราก็จะถ่ายทอดให้เห็นว่าเราเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากบ่มีหยังเลยเนาะ บ่จำเป็นแบบว่าบอกในปึ้มหัวนี้ว่าเจ้าต้องมีความรู้สูง เจ้าต้องจบหั้นจบนี่ หรือว่าเจ้าต้องเพียบพร้อมเป็นสิ่งใด บ่มีสิ่งใดที่สำเร็จ หรือว่าต้องความสำเร็จต้องเกิดจากความ perfect แต่หมายถึงว่าความที่ว่าเจ้ากล้าลงมือเฮ็ดและเรียนรู้และพัฒนาและเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าในปึ้มเรื่องนี้จะถ่ายทอดชีวิตของเราว่าเราเองก็บ่ได้ perfect ก็เคยเฮ็ดผิดพลาด เคยเป็นขี้ลัก เคยเป็นแบบนั้นแบบนี้ เป็นคนบ่ดีมาก่อน และแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้จากความบ่ดีนั้นและนำมาประยุกต์ใช้เพื่อต่อยอดให้เราไปสู่การสร้างแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นที่ยอมรับระดับโลกและจนประสบผลสำเร็จ ดังนั้นเราก็เลยอยากให้คนคนอื่นนั้นประสบผลสำเร็จคือจังกับเรา เราก็เลยได้มาถ่ายทอดความรู้ชีวิตจริงของเราผ่านปึ้มหัวนี้ เป็นอีกหนึ่งปึ้มที่เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากฟังอยากสร้างฝันสร้างแบรนด์ตนเอง อยากลงมือหรืออยากเฮ็ดธุรกิจของตนเองเนาะ อาจจะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของเราว่าเราพบพ้อเราเจอหยังแด่ในชีวิตแล้วเราใช้อ่าความรู้ความสามารถในการเรียนรู้นำมันและผ่านผ่ามันมาได้แบบใด จนสามารถประสบประสบผลสำเร็จได้เนาะ ถือว่าถ่ายทอดความรู้ได้ดีหลายนั่นเองเนาะ ซึ่งเนื้อในเดี๋ยวจะเว้าคร่าวๆสู่ฟังนั่นเอง ก็จะเล่าถึงชีวิตของเราว่าการที่ว่าจะได้เป็นสาวที่ว่าเก่ง หรือว่าเส้นทางชีวิตของเราเริ่มจากว่าเรามาจะใส่จังใด เราจะเล่าให้ฟังครอบครัวบ่เรื่องราวการประสบพบพ้อของเราเนาะ แล้วก็จะบอกว่าทุกคนนั่นสามแบบทุกคนมันไผก็ต้องการอยากเป็นที่ว่าสาวเก่งสาวประสบผลสำเร็จเนาะ ต้องเป็นแนวใด และเราจะบอกว่าการที่เราได้กลายมาเป็นสาวเก่งแม่นเป็นได้แบบใด แล้วก็พร้อมบอกเกี่ยวกับการเฮ็ดเวียกที่ผ่านมาของเราว่าเราจะเจอเวียกที่น่าเบื่อส่ำใด แต่เราได้ค้นพบว่าการเฮ็ดเวียกที่น่าเบื่อที่สุดนั่นได้ถ่ายทอดให้เราว่าได้บทเรียนจากมันคือการเอาชนะความเบื่อหน่ายได้แบบใด ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงประสบการณ์ของเราเลยเนาะ แล้วก็จะเว้าถึงการที่ว่าเราไปเจอจุดชีวิตหนึ่งของเราที่เคยเป็นคนบ่ดี เป็นคนขี้ลักเป็นลักเครื่องในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เราได้ข้อคิดจากบทเรียนตัวนั้นที่ว่าถูกตำรวจมาจับแล้ว หรือว่าถูกที่ว่าเขาเจ้าเอิ้นเราไปเพื่อว่า เราในฐานะที่เป็นคนเฮ็ดผิด ความรู้สึกของเราเป็นแบบใด มันถ่ายทอดแนวใดว่าเรานี่จะเฮ็ดจั่งใดต่อกับชีวิตของเรา แล้วมักแล้วบ่ที่ว่าเราเป็นคนบ่ดีแบบนี้เนาะ มันจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ของเราจากที่เราเป็นแบบนั้น ฉะนั้นคือจันสุดาเว้าแหละว่าชีวิตของเรานั้นบ่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนั่นเองเนาะ บ่ได้โรยไปด้วยสิ่งที่งดงาม แต่เราสามารถเรียนรู้มาประยุกต์ใช้หรือสามารถถอดถอนบทเรียนจากมันก้าวไปสู่ความสำเร็จไปกับมัน พร้อมเดียวกันนั้นเราก็จะถ่ายทอดความอ่าการบริหารเงินและการใช้เงินเฮ็ดเวียกแบบใด การบริหารคนแบบใด การเจอลูกน้อง การนั่นนั่นนี่เราจะแนะนำวิธีการว่าเราต้องใช้วิธีพลังงานแบบใดที่จะสามารถนำทีมไปสู่ความประสบผลสำเร็จแบบด้วยความรักความสามัคคีกันแนวใดนั่นเองเนาะ พร้อมเดียวกันนั้นเราก็จะให้ข้อคิดของการอ่าลงมือเฮ็ดว่าการดูแลกิจการของเราเนาะ แล้วก็การสร้างความคิดที่สร้างสรรค์ในทุกเวียกงานที่เราได้เฮ็ด และก็การเห็นโอกาสจากหลายๆเรื่องราว ฉะนั้นรู้สึกได้ว่าเลยว่าปึ้มหัวนี้เนาะถ่ายทอดมุมมองโลกกว้างของการที่ว่าเรียนรู้จากประสบการณ์จากคนที่ประสบผลสำเร็จ แล้วนำมาสมเทียบกับชีวิตของเรา เราสามารถได้ประยุกต์ใช้แนวใดเพื่อนำไปสานต่อสร้างฝันให้ประสบผลสำเร็จไว้ ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งหัวที่ว่าได้ข้อคิดดีๆของความเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่ต่อสู้อดทนจนประสบผลสำเร็จจากชีวิตจริงของโซเฟีย อโมโรโซนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถ่ายทอดให้เห็นและเรานำมาประยุกต์ใช้ นี่แหละข้อคิดของความรู้ที่ว่าเราได้จากปึ้มเนาะ คือจันสุดาอยากจะบอกว่าทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้ เช่นการได้อ่านปึ้มก็เป็นความรวยอีกแบบนึง เรารวยความรู้นำมาประยุกต์ในการดำเนินชีวิตที่เราสามารถเอามาถ่ายทอดและเอามาลงมือเฮ็ดโดยที่ว่ามีต้นแบบ เพราะว่าทุกคนก่อนเราไปสู่จุดหมายได้เราต้องมีต้นแบบ ฉะนั้นเราถ้าเราบ่มีต้นแบบบ่มีคนรอบข้างเราก็สามารถดึงเอาปึ้มเอาความรู้จาก YouTube บ่เอาจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ว่ามาเสริมต่อให้ตัวเองแล้วไปต่อยอดได้ เพราะว่าบุคคลหนึ่งจะเขียนปึ้มออกมาเนี่ยจันสุดานี่ชมเชยนะ เพราะว่าหยังเขาเจ้าจะกลั่นตรองสุดพลังสุดความสามารถของเขาเจ้า ฉะนั้นการที่เราได้โชคดีส่ำใดได้เอาปึ้มจากบ่อนหั้นบ่อนนี้มาอ่านแปลว่าเราได้เด็ดเอายอดความรู้ต่างๆและมารวมไว้ที่ตัวเราเนาะ แล้วก็ไปสร้างฝันให้ตัวเองต่อนั่นเองเนาะ ฉะนั้นสิ่งรวยอย่างหนึ่งที่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไปก็คือรวยความรู้ความสุขหรือว่ารวยทุกๆอย่างในหนทางแห่งความดีก็ฝากไว้เนาะกับเพจจันสุดาพารวยที่จะมาถ่ายทอดรีวิวปึ้มแน่และก็เรื่องราวต่างๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์และก็เหมาะสำหรับทุกๆท่านที่อยากเอาไปประยุกต์ใช้เนาะก็ฝากกดติดตามเด้อแล้วท่านจะบ่พลาดความรู้ดีๆหลากหลายเลยในเพจนี้